VIGO CAB คันนี้นะคะ เคยใส่เครื่องเสียงด้านหลังมา วันนี้ลูกค้าไม่อยากทำเครื่องเสียงแล้ว อยากได้เบาะนะคะ ลูกค้าเลยถอดเครื่องเสียงเดิมออก โดยที่มาหาที่ร้านคาร์ไบโปรดักมาโล่งๆเลยนะคะ ไม่มีฐานด้วย ฐานล่างถูกตัดออก แผงหลังก็ไม่มี วันนี้ลูกค้ามาทำครบเซตเลย ทั้งคู่หน้าเบาะแคปปูพื้น แล้วก็เสริมฐานด้านล่างนี้ที่ถูกตัดออกไปด้วย นี่นะคะ พอทำออกมาก็จะสวยๆแบบนี้เลย ตัวนี้จะเน้นนั่งสบายให้คนหลังนั่งได้ ของเดิมเนี่ยเป็นเครื่องเสียงนั่งไม่สบายนะคะ แล้วก็สูงแล้วก็หัวชน แต่ตัวนี้เดี๋ยวดูกันว่าตอบโจทย์ยังไงบ้าง อย่างแรกนะคะ วัสดุที่ร้านใช้เนี่ยจะเป็นวัสดุฟองน้ำฉีดขึ้นรูปจากโรงงานเบาะรถยนต์ มั่นใจในความแข็งแรงความทนทานนะคะ นั่งไม่ยุบใช้ได้เป็น 10 ปีแน่นอน แล้วก็สรีระในการนั่งมีลักษณะพิงเอียงแบบนี้นะคะ ตัวนั่งจะมีลักษณะแหงนขึ้นรับน่องแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเน้นนั่งสบาย เดี๋ยววันนี้เราจะนั่งให้ดูกันด้วยว่าสรีระในการนั่งเป็นแบบไหน เดี๋ยวให้พี่คนนึงนั่งหลังอีกคนนึงนั่งหน้าได้เลย นี่นะคะสรีระในการนั่งอย่างนี้ข้างหน้าสูง 170 ข้างหลังประมาณ 160 นะคะ ก็จะนั่งประมาณนี้หัวไม่ชนแล้วนะคะ แล้วก็งานของที่ร้านสังเกตว่านั่งไปไม่ยุบเลย จะกี่ร้อยกิโลก็รับไหวนะคะ แล้วก็แข็งแรงโยกให้ลูกค้าดูหน่อยไม่ไหลเบรกไม่หลุดไม่ลื่นไม่ไหลแน่นอนแข็งแรงมากนะคะ แล้วก็ด้านใต้สามารถเปิดหยิบเอาเครื่องมือได้ด้วย เดี๋ยวให้พี่เขาเปิดให้ดูนะคะ นี่คือฐานที่เราทำเพิ่มเป็นฐานไม้แล้วก็ห่อหนังยึดติดมาตรฐานแข็งแรงนะคะ เราก็ทำรูตรงนี้ไว้ให้ด้วย เผื่อว่าลูกค้าอยากใส่ของอยากใส่เครื่องมืออะไรได้นะคะ สามารถพับยกแล้วก็ใช้ได้ตามปกติเลย โอเค นี่นะคะสรีระในการนั่งแบบนี้เลย สามารถปรับเบาะหน้าเลื่อนมาได้อีกนิดนึงนะคะ ได้ตามสบายเลยอยากนั่งสบายเอนประมาณไหนก็คือปรับให้เข้ากับคนด้านหลังได้เลย โอเค นายแบบลงได้เลย เดี๋ยวต่อมานะคะ จะให้ดูเบาะคู่หน้ากันว่าเป็นแบบไหนนะคะ ที่เราทำนี่คือชุดสวมนะคะ สวมคลุมเบาะเดิม ไม่ลอกไม่เสียของเดิมแน่นอน เพราะว่าเรามาถึงปุ๊บเนี่ยลูกค้าเดิมเป็นเบาะผ้ามาถึงร้านเนี่ยเราตัดเย็บขึ้นมาใหม่แล้วเราคลุมเบาะเดิมเลย เป็นงานตรงรุ่นแล้วก็ตรงสีตรงลายที่ลูกค้าเลือกเลยค่ะ อย่างตัวนี้ก็เป็นลายยอดฮิตด้วยนะ ที่เป็นลายสีดำแดง เป็นลายเบอร์หนึ่งของทางร้านเลย เรียกว่าเป็น signature ก็ได้นะคะ ที่ลูกค้าทำกันเยอะมากที่สุดเลย งานสวยแบบนี้นะคะ มาเจอได้ที่คาร์ไบโปรดักต์ลาดพร้าว 124 ค่ะ แล้วก็อย่างสุดท้ายก็จะเป็นตัวปูพื้นที่เป็นรุ่น 6D นะคะ ใครที่ทำเครื่องเสียงมาถอดออก พรมเดิมจะถูกตัดนะคะ แนะนำให้ใส่ปูพื้นเข้าไปด้วย มันจะช่วยปิดรอยพรมที่ถูกตัดได้ดีมาก ปิดทับลงไปเลยนะคะ งานมันก็จะสวยแบบนี้แบบ full option เต็มคันเลย สนใจแบบนี้นะคะ ติดต่อได้ที่ LINE @car99 นะคะ หรือว่าเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลย มีบริการแทบทุกรุ่นเลยนะคะ สามารถแจ้งรุ่นรถกันเข้ามาได้ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ